งเสร็จหรือยัง
โอ้ย
ไม่น่าเลย
ทำแผนแต่งงานที่ไหน
โอ้ย
ช่วยกันเอาของลงในเอฟ
พักผ่อนบ้างนะ
ซี
จ้า
โอ้
หน้าตาพี่ดูสู้ไป
สิ่งแรกที่ยกก็คือขนม สิ่งแรกที่เจ้าถือก็คือขนมเลยเนาะ
เออไม่ มันก็หนักเลย
นี่อะไรนี่ อะไรส้มๆนี่
ฮะโอ้ยโชว์โชว์
เฮ้ยเฮ้ย
บายยิงมาเจาะแวนแวน
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
เอกกี้ยังเคยเห็นนั่นน่ะ
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่มาใหม่
ใส่เป็นมาใส่เป็นหรือเปล่า
พี่เอกยังไม่เห็นต้องโชว์อีกไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวไม่ถ้าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
นี่เลยซีพี่เอกยังไม่เห็นตัวนี้
เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
สองตัว
ครับครับลองเดี๋ยวโอเคสุดเลย
เมื่อเช้าพี่บ่าวลองแล้ว
โอ้ตะลึงเลย
มันคืออะไรอ่ะ
มาบอกเดี๋ยวให้คุณ
ก่อน ช่วย ในการทำงานยิงนู่นยิงนี่ง่ายขึ้น
คุณพิจารณาดูก่อน
เนอะ
เราไม่ต้องใช้สว่าน
เครื่องมือแต่ละอย่างแพงเต็กแพงเต็กมากเลย เออ
แล้วก็มีของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา
อืม
ให้เด็กๆนะ
อืมไม่รู้ว่าอะไรบ้าง
โอ้พี่เอิร์ธ โอ้โห
เรียกว่า
ค่ะยินดี
อย่างนี้สิ
อยู่บ้านเบื่อมาทำงานดีกว่า
ต้อนรับเข้า
หมดแล้ว
บ้านเหตุการณ์
เดี๋ยว
อะไรนี่มันคืออะไร
คนของลงแจงปี
ขอดูสิ
มีหมดอ่ะที่เราไม่เคยเห็นมีหมดอ่ะ
ฮะ
ผมไม่เคยเห็นคือมือเนี่ยผมเคยเห็น
เครื่องมือเหรอ
เดี๋ยวให้พี่เอกทดลองใช้ดูคนละหนึ่งดอกผมลองแล้วหนึ่งดอก
ใช่
อัน
ลองแล้วหนึ่งดอก
บ้านเด้อ
มันคืออะไรเนาะ
เหลือพี่เอกยังไม่ได้ลอง
ครับผม
อ่ะพี่ไปลองเลยพี่เอก
มา นี่ยิงเสียงเพลงอีกเพลงเลย
ฮะ
ยิงเสียงเพลงเลยมา
ยังไม่รู้ว่าคืออะไรยิงกระเพงเลย
อันนี้เนี่ย
มาดิ เดี๋ยวบอกให้มา
เวลาเราตัดแผ่นอลูซิ่งหรือว่าแผ่นสังกะสีเนี่ยมันอันตราย
อืม
มันก็เลยมีตัวตัดมาให้ ก็คือเออใส่สว่านแล้วมันก็ตัดเองเลย
นี่เหรอ
ใช้ไม่เป็นเลยผมเลย
นี่เหรอ
ใช่ เวลาเราจะตัดแผ่นอลูซิ่งต่างๆมันก็จะง่ายมันจะไม่กระเด็นไม่มีเสียง
เฮ้ยอ่ะ เอฟ ซี นี่
ไม่ซื้อเองซื้อเองซื้อเอง
รู้เครื่องไม้เครื่องมือนะ
ซื้อเองเปล่า
เออ
อันนี้ผมซื้อเอง
เอาเหรอ
ส่วนอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้
เอาคุณเยี่ยมก็แล้วกัน เยี่ยมเยี่ยมไม่รู้เครื่องมือดีๆได้ไง
เดี๋ยวครับ
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
ปืน
โอ้
ปืนปืนยิง
นี่ไงปึ้งนี่
เดี๋ยวเออเป็นเป็น
เออใช่
ปึ้งไง
เป็นเป็นเป็นยังไง
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงนี่
ฮะ
รู้เหรอ
โอ้โห
คุณดูคลิปเหรอ
ใช่
ใช่ไหม ดูคลิปไหม
ในข้อคืออะไรฮะโอ้เป็นอาบังอาบังอาบังเขา
เยอะแยะ นี่มันเป็นเหมือนหัวลูกกระสุนนี่เรายิงปั้งเลยนี่ไม่ต้องยิงเสียดายหัวดอกนึงนี่แพงนะนี่
คุณ
ฮะ
รู้แล้วว่าคืออะไร
บาทบาทเดียวบาทเดียวบาทเดียว
เอาบาทเดียวก็เงินบาทไงเราเอาไว้ใช้จะมีประโยชน์รู้แล้วว่าคืออะไรนี่
ประมาณ
เอาคุณเคยใช้ไหม
ไม่เคยแต่เคยเห็น
ลองลองดูก็ได้เอาลองดูไป
ไม่เอาไม่เอาเอาไว้ลอง
นี่ยิงเนี่ยเพลงเนี่ย
คือ
ตอนงานจริงดีกว่าเสียดายดอกมัน
เนี่ยพอแล้ว
ลองเสียดายดอก
เสียดายดอกมัน
มามามาผมลอง
อ่าลองลองให้พี่เอกดู
กันดินมัดลาตัดดีๆโจะแว่นไอ้น
คือ
มีแว่นด้วยมีตัวกันด้วยไม่ใช่ไม่ใช่
ะ
ดอกดอกตัวนี้ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาอยู่
เฮ้ย เข้าเลยนะน่ะ
เออไม่เรือเลยครับว่าปูนี่ไม่เรือแล้ว
เออ
ว่าทะลุมาทะลุมา
มันเหมือนเหมือนลูกปืนเลยเนี่ยน่ะรุ่นนี้เนี่ย
ว่าทะลุว่ะ
ทะลุดี
เออ
คือว่าเกินมัดไอ้เจ้าลา
อืม
นี่อะไรเนี่ยน้ำยาหล่อลื่นเหรอ
เออ
เอ้ย
พี่บ่าวเอาสิ่งนี้มาลองกับเพื่อนๆ
แถมถุงมือด้วยเหรอ
ถุงมือ
เออ
ถุงมือ
ยาวอ่ะ
เอาถุงมือออกมาใช้แล้ว
ก็ไม่ไม่เราจริงวะ
อะ
ไม่ทุ่มมือวะ
ไม่มันเป็นกลิ่นอันนั้นกลิ่นอันนั้นไง
อ๋อนี่
ดินปืนไง
ชุดอะไร
เหรอ
ดินปืนชุดอะไร
ชุดอะไร
สปริงสปริงมีสปริงข้างในเนี่ยเปลี่ยนได้
แถม ก็รับประกันตั้งสิบปีนะเห็นทาง
เหรอ
เหรอ
คุณแมวบอก
มันก็ไม่มีอะไรแค่สปริงดันเฉยนะใช่ไหม
ใช่
มันปืนดีๆนี่เองนี่แหละลูกพี่
ใช่อุ้ยอันตรายวะ
จริง
เนี่ย
เอาไว้ก่อนก็ได้ถุงมือเรามีเยอะ
อะไรนะเฮ้ยอะเฮ้ยอะไอ้ยา
มา
ชักใหญ่เลย
เช็คเช็คเช็คสปริง
โอ้ดีมากเลยตัวนี้
ดี ดีหมดเลยเราอ่ะ
ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านส่ง
เออ
ส่งเกี่ยวกับอันไอเนี่ยเนี่ยดอกมันอะมาอยู่
ครับ ครับ
อ๋อตอนนี้นะ
อ่าอ่าอันนี้เขาแถมมากับตัวมัน
เนี่ยดอก
อืม
เนี่ยดูดูดูเอฟ
แต่เราต้องซื้อแยก
ซี ผมเนี่ย
มันมีหัวระเบิดอยู่เนาะ
มันเป็นหัวเหมือนเป็นดินดินประสิวอยู่ในเนี้ย
อ่า
นะดินประสิว
ใช่
คือคือคือระเบิดยังไงมาต้องกดเนาะในเป็น
มันเหมือนปืนเลยนะ
นี่
มันไม่ได้กดอ่ะ
แตะตุ้งเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยอันตรายนะ
มันจะ
เฮ้ย
เออมันไม่เข้าหรอกผมนี่ อย่างอย่างนี้ผมเจอแล้วไม่โดนหรอก
ไม่รู้จริงเหรอ
ผมรับพันลาตัวเอง
ใช้เครื่องมือแบบนี้ต้องระมัดระวัง
อืม
อย่าทำไปเล่นไป
ใช่
โดนกันมัน
เจ็บ
มีโอกาส
ตายเลยแหละ
ทะลุอ่ะขนาด
เออ
อืมจริง
อันนี้ยังทะลุ
อืม
แค่ปืนยิงกระปูยัง
ได้
อันตรายเลย
ได้
อ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณ
เอา ครับ
เนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเครื่องมือดีๆให้กับทีมงานเรา
ครับ คือเพราะว่าแถวบ้านเรายังไม่เคยเห็น
มันเป็นอะไรที่
ไฮเทคไฮเทค
ไฮเทคแล้วก็อำนวยความสะดวกงานพวกเรามากนะครับทำให้งานเราก็เบาสบายขึ้น
เป็นทั้ง สร้างความดีแล้วก็ โชว์ศักยภาพด้วย
อ่าว่าเฮ้ยที่มีปาดเครื่องมือ
เออ
เครื่องมือครบ
คือ
ปาดเขาว่าได้เห็นหิ้วลงมานี่
เออ
โน่นนี่นั่นวูดเขาว่า
แต่หลายอย่างที่ว่าหลายช่างที่บ้านเรายังไม่ยังยังไม่มีไง
เออ ใช่
เราก็เป็น
ถือว่า
หลายอย่าง
เป็นประโยชน์
เอ่อทั้งให้ที่ช่างและที่ช่างที่บ้านด้วย
ครับ
อืมแล้วก็
ใคร ใครมีไอ้นี้แล้วก็ถือหิ้วนี่ปัดโอเคเลยปานพระเอกเลยอะมาแล้วเครื่องมือทุกอย่างไฮเทคแค่เรามี
เดี๋ยว
งานระดับเรามีนั่งร้านมีเครื่องปั่นเครื่องโม่มีเครื่องตัดเครื่องเชื่อมโอ้คุณเอ้ยแค่นี้ก็
รู้แล้วนะรู้แล้ว
แค่นี้
ยกมันเขารัง
สวัสดีค่ะ
มันบริษัทย่อมๆแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ยกมัน ใช่ เราเราบริษัทอะไรบริษัททำความดีไง
เออโอเคโอ้โหบริษัท YouTube จิตอาสาจำกัดอ่ะว่าแล้วก็
บริษัททำความดี เออ
มาเลยลูกพี่
เราเราคือบริษัททำความดีครับบริษัทเรา
เดี๋ยวหาหมองขึ้นนะบาทนี่พี่น้อง
เนี่ยเดี๋ยวยกเตียงมา
ยกเตียงมานี่บอก
เดี๋ยวเอาไปตั้งเลยยกเตียงขึ้นกันเลย
ฮะ
วันนั้นผมไม่มีเตียงผมขึ้นได้เลยเนี่ย นี่เอาเตียงมาเนี่ย
เอานั่งร้านดีกว่าไหมลูกพี่
ไม่ต้องเราจะยกลื้อขนาดนี้ ยกเตียงมานี่นี่ วันนั้นผมไม่มีเตียงผมขึ้นได้เลยมีเตียงตั้งอะไรตรงนี้ไง
เหรอ
อืมไปแล้วนะ
ง่ายกว่า เดี๋ยว
ได้หมดแหละนะ
มา
ไป แล้วแต่แล้ว
เกี่ยวเกี่ยว
เราต้องเชื่อคนแก่ที่สุด
เอา
ใช่เราต้องเชื่อคนมีอายุนะ
เราเราไม่อยากไป
ใช่ แต่มันมันตั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหน่อย
ขัดใจ
นี่ยกเข้ายกออกอย่างเดียว
เออเสียเวลามาลากไปเรื่อยเดี๋ยว ที่ครับเราทำนั้นในที่มันเร็วมันสะดวกก็คิดเอาทำเอาโตเลยเอาเบาหน่อย
อืม
หามก็โตหามก็จะไป เบาอะไรเนี่ยก็อะไรอะไรตั้งจบ ขึ้นถึงราคาเนาะ โอเคครับผมก็ยังไม่ได้เริ่มงานนะพูดคุยกันก่อน
เตรียมก่อน
ขนมก่อนไหมจัดก่อนไหม
จะ เออเออจะลงหน้าใช่ไหมพี่น้อง จะออกเลยครับ
อ่านี่นะตรงนี้นะ
โอเคครับ
เราจะขึ้นไปทางนี้นะ
เอฟ ซี
เออ
เออ
กล้องเราตัวไหนวะ
น่ะ
อันนี้เราขึ้นกันทุกคนนะ
คนไหน
ทุกคนนะ
ทีนี้มันไม่ขึ้นเลย
ใช่
ปังไงกันนั่งรูปปดมือขึ้น
เพราะวันนี้คืองานข้างบน
เดี๋ยวไปไปไปคนนู้น
คือคอน
เออนั่นเลย
นี่นะเราต้องขึ้นกันทุกคนนะเตรียมพร้อมเตรียมใจด้วยนะ
ขึ้น ขึ้นรูเล็กๆนี่นะ
ใช่คุณขึ้นได้ไหม
ได้
เอองั้นก็ลองดูก่อนแล้วกัน
ยายได้เป็นมาเลยต่อ
อย่าอยากไปทางนี้เนาะอย่างนี้เนาะ เออเอาเตรียมพร้อมสำหรับงานวันนี้นะทุกท่าน ขึ้นไปดูของข้างบนเคลียร์จัดพื้นที่ให้มัน
แกะเลยอ่ะ
ปลอดภัยสำหรับเด็กๆก่อนเดี๋ยวของข้างบนฮะมันจะร่วงใส่หัวนะครับเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะครับขยุกขยุยกันเลย ดู
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะ
การได้ที
นู่นนะนะน่าจะเป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจัดแจงให้มันเรียบร้อยเนาะจัดระเบียบข้างบนให้หน่อยนะครับเนี่ย งานมันก็มีประมาณนี้แหละเพราะว่าฝนตกเราตั้งโครงเหล็กยังไม่ได้นะทุกท่านแล้วก็ หางานข้างในทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วก็ ขอบคุณครับ โอเคฮะคลิปนี้ก็คร่าวๆเท่านี้ทุกท่านเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับเอิร์ธบาย
มีมี มีมาหน้าวะ